นายกลั่นกลางวงประชุมกตร.ตำรวจห้ามเทคไซต์หยุดให้ข่าวเรื่องบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก นายกรัฐมนตรี นำถกกตร.สั่งลั่นกลางวงห้ามให้ข่าวย้ำต้องสามัคคี หยุดแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชน นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.เดินทางมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในเวลา 07:45 น.เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศในระดับผู้บัญชาการหรือพบช.โดยมีนายพิชิตชื่นบาน ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีร่วมการประชุมด้วย โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวก่อนการประชุมว่าตำรวจมีปัญหาที่เกิดขึ้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่าให้การดูแลพี่น้องประชาชนหย่อนจะต้องมีการบริหารจัดการเกิดขึ้นมาเราต้องคำนึงถึงหน้าที่ที่เรามีอยู่เราอยู่ตรงนี้เราอยู่เพื่ออะไรผมขอสั่งให้ยุติการให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องทั้งสองท่านเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าเพื่อให้เกิดความถูกต้องและความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายใครที่เคยเทคไซต์เคยให้ข่าวขอให้หยุดเนื่องจากกระบวนการยุติธรรมได้ดำเนินการขึ้นแล้ว ส่วนเรื่องการแทรกแซงผมเคยได้พูดไปแล้วว่าตนไม่เห็นด้วยและไม่อยากให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เป็นตัวละครของเรื่องเหล่านี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากให้กระบวนการเป็นตัวพิสูจน์เองอย่าไปแทรกแซงผู้ใต้บังคับบัญชาจึงได้มีการให้ไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีผมมองว่าถ้าการที่คนในเครื่องแบบทะเลาะกันประชาชนเดือดร้อน ขณะที่เรื่องการปราบปรามยาเสพติดการลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศ ความมั่นคงอื่นทั้งทหารเป็นเรื่องที่สำคัญอย่าบอกว่าเป็นหน้าที่อะไรของใครตนพร้อมรับผิดชอบประชาชนเดือดร้อนเรื่องของการปราบปรามที่นอกระบบ ปล่อยให้มีการกู้ยืมเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญมากและผมยังไม่เห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลถูกบริหารจัดการได้อย่างดีพอการเข้าสู่กระบวนการประนีประนอมหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้มีจำนวนน้อยชัดเจนว่ามีหลายประเด็นและประเด็นที่สำคัญที่สุดประเด็นหนึ่งคือผู้มีอิทธิพลทำให้ประชาชนไม่ค่อยอยากที่จะเข้าสู่ระบบการประนีประนอมหนี้ที่ควรจะเป็นขอให้กำชับผู้การจังหวัดผู้กำกับทุกคนประสานงานกับฝ่ายความมั่นคงกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยขอให้ดูให้ดี ส่วนการลักลอบนำเข้าสินค้าหนีภาษีและแรงงานต่างด้าวตามแนวชายแดนเป็นที่ประจักษ์ดีแล้วว่าเราให้ความสำคัญสูงมาก เพราะว่าราคายางพาราที่สูงขึ้นได้ในปัจจุบันเนื่องจากการทำงานของหลายๆฝ่ายกระทรวงเกษตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝ่ายทหารฝ่ายกระทรวงการคลังหากราคายังขึ้นไม่ถึง 95 บาทต่อกิโลกรัมผมเชื่อว่าประชาชนจะมีกินมีใช้ทำให้ปัญหาต่างๆที่กล่าวมาลดน้อยลง ส่วนการปราบปรามบ่อนการพนันสถานบริการต่างๆขอให้ยึดตามกฎหมายเป็นหลักบ่อนต่างๆอย่าให้มีการปราบปรามเว็บพนันออนไลน์เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญขอเลยว่าต้องให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นใครที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ขอให้ขมักเขม้นให้ดีอาวุธเถื่อนอาวุธสงครามเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจัดการอย่างจริงจังเรื่องอื่นๆของเล็กๆน้อยๆมากอย่างการเผาป่า PM 2.5 ในภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคอีสานเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ฝ่ายความมั่นคงอย่างเราต้องช่วยกันทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฝ่ายทหารต้องยึดมั่นในข้อบทกฎหมายอย่างภาค 5 ผู้บัญชาการภาค 5 ได้ทำไปเรื่องของการจับคนเผ่าและมีเงินรางวัลนำจับถือเป็นวิธีการหนึ่งเชื่อว่าพวกท่านมีอำนาจที่จะออกกฎเฉพาะกิจแต่แถวพื้นที่ของท่านเองเพื่อไม่ให้มีการเผาป่าเกิดขึ้นส่วนนโยบายเรื่องการท่องเที่ยวติดเป็นเรื่องสำคัญการดูแลนักท่องเที่ยวนโยบายของรัฐบาลมีการผลักดันให้กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการตรวจคนเข้าเมืองที่มีปัญหาซึ่งตนถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและต้องให้ความสำคัญการลงพื้นที่ลงมาตรวจเช็คกับผู้ใต้บังคับบัญชาเองถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำเรื่องของไกด์ผีต่างๆตื่นแล้วครับชาวต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจไม่ถูกต้องตนว่าพวกท่านที่อยู่ในพื้นที่รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครใครทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นขอให้มีการกระชับทำงานอย่างเร่งด่วนตนลงไปดูเรื่องสวัสดิการตำรวจชั้นผู้น้อยน่าจะมีความคืบหน้าไปได้จึงอยากขอคำตอบตรงนี้ ซึ่งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้การตอบรับเรื่องนี้และขอให้เดินหน้าไปได้เร็ว ส่วนเรื่องสุดท้ายตนก็พูดไปแล้วคือเรื่องที่ต้องให้พวกเรากันเองมีความสมัครสมานสามัคคีเชื่อว่าทุกคนก็เป็นคนมีความรับชอบต่างกันไปเชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหลายเรื่องความสมัครสมานสามัคคีการเทคไซส์ แบ่งพรรคพวก แบ่งลูกน้องอะไรยังไงทั้งหลายเราเชื่อว่าเก็บความรักไว้ในใจของตัวเองดีกว่า วันนี้เอาประชาชนเป็นที่ตั้งและดูแลประชาชนให้ดีที่สุดเรื่องของคดีต่างๆที่เกิดขึ้นมาเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมซึ่งเราก็มีคณะกรรมการแล้ว3ท่านหลังจากที่มีบทสรุปแล้วก็จะเข้ากตร.เพื่อจะให้ทำอีกครั้งหนึ่งขออย่าห่วงผมให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเพราะไม่ฝักใฝ่กับใครคนใดคนหนึ่งเราอยู่ตรงนี้ดูแลประชาชนขอยืนยันตรงนี้ก็แล้วกัน ตนเชื่อว่าทำงานด้วยกันได้และองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเดินได้อย่างสมศักดิ์ศรี ขณะที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าจะเดินหน้าข้อสำคัญทั้งหมดที่นายกรัฐมนตรีได้มอบให้อย่างจริงจังและตนจะทำหน้าที่ของรักษาการเพื่อนำไปสู่ความสงบสุขและความอยู่ดีกินดีอยู่ดีของประชาชน อย่างไรก็ตามการประชุมครั้งนี้มีการเรียกการประชุมหลังจากที่มีคำสั่งมอบหมายให้พลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากกรณีที่นายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุเรศหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี 60 วันเพื่อรอผลจากการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณะเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องคด หนี้ของบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าสีหน้าของนายกรัฐมนตรีในวันนี้เป็นไปอย่างเรียบเฉย โดยมีรายงานด้วยว่าก่อนหน้าที่สื่อมวลชนจะได้เข้าไปร่วมรับฟังนโยบายในการแถลงวันนี้นายกรัฐมนตรีได้พูดในที่ประชุมว่าหลังจากนี้การมอบหมายนโยบายและการแถลงข่าวที่สำคัญขอให้สื่อมวลชนเข้ามาติดตามได้ซึ่งที่ผ่านมาตนเองได้ย้ำให้สื่อมวลชนเข้าร่วมฟังในการแถลงมา3ครั้งแล้วแต่ไม่มีใครปฏิบัติตามทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเชิญสื่อมวลชนทั้งหมดขึ้นมารับฟังการแถลงนโยบายในห้องประชุมจนจบ